ออกกำลังกายแบบนี้เสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แต่ถ้าเราออกผิดวิธีอาจจะเสี่ยงต่อการทำให้ไตพังไตเสื่อมได้ครับ อันดับแรกเลยครับนั่นก็คือออกกำลังกายในที่ที่ร้อนจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กลางแจ้งนะครับ ตอนเที่ยงแบบนี้หรือว่าในห้องที่อับๆอากาศไม่ถ่ายเทนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราจะร้อนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราสลายแล้วก็ไตวายเฉียบพลันได้ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับควรออกกำลังกายในที่อุณหภูมิที่ดีนะครับไม่ร้อนจนเกินไป มีอากาศถ่ายเทดีก็จะป้องกันได้ครับ ต่อมานะครับข้อที่สองครับออกกำลังกายแล้วไม่ดื่มน้ำนะครับ อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ หลายคนละเลย เพราะว่าบางทีออกกำลังกายชั่วโมงสองชั่วโมง เสียน้ำเสียเหงื่อไปเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเราไม่ดื่มน้ำเข้าไปไตจะขาดน้ำทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เช่นกัน ดังนั้นหลังออกกำลังกายอย่าลืมดื่มน้ำชดเชยกันนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สามครับนั่นก็คือไม่สบายแล้วไม่ออกกำลังกายนะครับ อันนี้เสี่ยงต่อการเกิด heat stroke เลยนะครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าเวลาเราไม่สบายอยู่มีไข้มีอะไรแบบนี้ แนะนำว่าให้พักก่อนนะครับหรือว่าอาจจะออกกำลังกายเบาๆอย่าเริ่มหักโหมเกินไปนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดไตวายเฉียบพลันเกิด heat stroke ได้นะครับ